สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
จัดงานนมัสการ
ก็ อี พี นี้นะครับเป็น
เอาพระธาตุ
คลิป พาท่านผู้ชมมาดูตอนเย็นนะครับผมตอนตอนค่ำนะครับ
พระส่วนนี้
นี่ประมาณเกือบจะสองทุ่มนะครับผมดูฟ้อนลำตรงนี้
เป็นตัวแทนของที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมิตาเวแล้ว ที่จัดงาน ประพฤติปฏิบัติ ด้วยทานศีลภาวนา
ครับ
ก็จะทำให้เรา
คลิปนี้คลิปนี้ก็ต้องโดนเพลงลิขสิทธิ์แล้วครับ <laughs> แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตัดเอาครับ
พระบรมธาตุอารามธาตุ ที่บรรจุในพระธาตุพนม
ครับ เราพูด
ร้อยสิบเอ็ดปี
ครับตอนเย็นนะครับ วันแรกครับผม
ก็ยังอยู่มั่นคง
นะครับ
ให้เป็นสรณะอันประเสริฐ
นะครับวันนี้
ของสาวชาวพุทธเราทั่วประเทศทั่ว
ที่เห็นหลังแวบๆก็คือช่องฮักหน้าธาตุพนมนะครับ
ไทย ก็นมัสการ ที่
นะคุณป้าคุณยายนะครับลำสวยนะครับ
ทูล ยกให้เป็นหัวข้อเทศนาความบูชา
อยากจะให้น้องๆดูเป็นแบบอย่างนะครับ
ที่ทำการบูชาพระคุณที่บูชา
นะครับบรรยากาศตอนเย็นครับเพื่อนๆครับเดินต่อกันครับผม
เป็น ที่จะควรสูงสุดเป็นแต่ตัวแทนเป็นธรรมะ
อันนี้เป็นซุ้ม
แล้วก็เป็นธาตุทั้งสี่
มพระธาตุพนมมรดกโลกนะครับผม
เป็นธรรมะ เป็นบริโภค
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูดูไปเรื่อยๆนะครับ
ธาตุเป็นธรรมธาตุ เป็นสารีริกธาตุนี่ก็เข้าในสุดของสารีริกธาตุ ที่นมัสการเป็นนมัสการ ฉะนั้นการบูชาก็คือการยกย่องการเชิดชูทำให้เด่นขึ้นเด่น
เป็นโครงการ
สูงขึ้น
พระธาตุพนมสู่มรดกโลกนะครับ
ดุจหลวงพ่อพระเทพรัตมุนี คณะกรรมการได้จัดงานนมัสการ
ส่วนด้านหน้านี้นะครับตอนนี้มีการเทศนานะครับ
พระธาตุ พระสังฆริธาตุ
ธรรมะนะครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ทำให้ถ้าเราไม่มีจัดงานไม่ได้จัดงานนมัสการ
บรรยากาศหน้าวัดนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ
ก็เราก็ปกติธรรมดาก็เป็นปกติดูตัวกันมา
สวยงามด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาลูกไปไหว้พระธาตุพนมนะครับ
ฉะนั้นการบูชาก็ว่าการยกย่องเชิดชูทำให้เด่นขึ้นให้ดีขึ้น
เราเดินไปเลยนะครับแล้วน้องฟ้าไปไหว้พระธาตุไป
คือเชิดชูองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ที่พระองค์เป็น สรณะอันประเสริฐอันดับหนึ่งในสามรัตนะคือพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะ คำรัตนะนี่แปลว่าแก้วแก้วนี่หมายถึงสิ่งประเสริฐ
สวยดีนะ
พระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่สระที่พึ่งประจำของความทุกข์
เอาไหม ถ่ายให้
ดังใส่
อันนี้บรรยากาศด้านในนะครับผม
ที่ทำให้ พ้นบ่วงทุกข์
นะครับ
พระเจ้า
สวยงามมากครับกลางคืนครับ
รู้ดีรู้ชอบเพื่อพกดีก็สอนคนอื่นให้รู้ตามด้วยธรรมะย่อมประพฤติต้องปกป้องปกปักคุ้มรักษาคุ้มครองผู้ประพฤติปฏิบัติไม่ตกในที่ต่ำที่ชั่ว
อ่าค่ำคืนนี้นะครับเป็น งานนมัสการพระธาตุพนม
เราต้องประพฤตินะรู้เลยต้องประพฤติปฏิบัติด้วย
วันแรกนะครับผม นะครับมีทั้งหมดเก้าวันนะครับ
ถ้ารู้ธรรมะอย่างเดียวไม่ไปพฤติปฏิบัติก็ไม่ช่วยอะไรเราได้
อ่าวันที่ยี่สิบเก้าไปจนถึงวันที่หก
ธรรมะ เรา เราปฏิพฤติปฏิบัติเอาเพียงนั้น
กุมภาพันธ์นะครับผม นะครับยี่สิบเก้ามกรานะครับ
ไม่ทำบาปทำบุญทำใจให้ผ่องใส เราก็ได้บุญนะเป็นบุญนะ
ตอนนี้
ถ้าเราไม่ปฏิบัติปฏิบัติตาม
จะพาลูกสาวนะครับไปไหว้พระธาตุนะครับเพราะว่า
ธรรมะสั่งมาที่คนฟังลูกตาก็ฟังไม่ออก
พ่อกับแม่มาไหว้แล้วเมื่อเช้านี้
ก็เกิดความทุกข์ใจ จะมาประสงค์ผู้ประพฤติปฏิบัติตาม
เราก็เอามือนี่แหละไปไหว้ลูก
ได้บรรลุ
พนมมือเป็นดอกบัว
แล้วก็ได้สอน ให้เราได้รู้เข้าถึงพระรัตนตรัยสมมติพระธรรมประสงค์ให้รู้จักคุณคุณบิดาคุณบิดามารดาค
นะครับ เราจะเข้าไปข้างใน
ุณบิดาอาจารย์
ถอดรองเท้านะครับมันมีที่ให้ถอดรองเท้านะครับ
รู้จักความกตัญญู รอยพระปัญหาศาสนาสงฆ์
นี่เลย
คือพวกแม่มา
อ่าถอดรองเท้า
ที่ต้น
ครับเพื่อนๆอันนี้พาเข้ามาดู
การจะ ก็เปิดเปิดคนไทยที่
ก็พาเข้ามาข้างในนะครับ
ตาม
ครับตรงที่ไหว้
ที่เราวัฒนธรรม หลายสิ่งหลายอย่างที่โยมนำเป็นมามาที่ยิ่งใหญ่
ครับ
แต่ว่าใจความก็คือการที่
อ่ากับ
เราได้พัฒนาจิตใจ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
ให้ศรัทธา
เอฟซี ท่านผู้ชมพุทธศาสนิกชนนะครับ
เพื่อเราจะจิตใจของเรา
มาทางข้างในตรงหน้าป้ายนะครับ
มา ความที่ เรียกว่าทำ แต่ทำเข้าถึงพระรัตนตรัยแท้จริง
ไปข้างหน้าครับ
ยกตัวอย่างเช่นงาน สากลที
อ่านั่งลงเลย
ในประเทศอินเดีย ในตอนเช้าไปทำที่ส่วนตัวแล้วก็เดินผ่านไปเห็นดอกบัว
ตรงนี้นะครับ เรามาไหว้พระกันตรงนี้
สวยงามดอก ดอก
ครับเพื่อนๆครับเราก็ มาไหว้องค์พระธาตุพนมแล้วนะครับ
เมื่อตาย
ตอนนี้นะครับก็ จะเดินออกไปข้างนอกนะครับ
ตัวไม่ตัวหลาน
ปลูกบรรยากาศ ด้านในนะครับ สวยมากนะครับ อากาศก็เย็นนะครับ หนาวเลยแหละครับ
โอ้ยตายก็ใจตายใจไม่ตายเป็นบุญ ติ
ก็ด้านในนะครับสำหรับแปดค่ำวันนี้ก็ยังไม่ได้แออัดนะครับผม
เป็นบุญที่อยู่
ครับ แต่ผู้คนก็เยอะนะครับ
ที่ว่าเป็นที่วัดเป็นดวงที่สี่ประการ
ครับเยอะ
บางคนเกิดใน เกิดคนข้าว
ครับ
เกิดในโลก เป็นคนตะวันเธอทำไมจึง
นี่ครับเพื่อนๆครับ
หน้าตาสวย
อันนี้พระพุทธรูปนะครับที่
มีอาภรณ์เหลืองอะไร จะบอกไปทำอะไรบุญด้วยอะไรมาไม่ทำบุญอะไรเลย
หน้าองค์พระธาตุพนมนะครับด้านทิศตะวันออกนะครับ
เป็นแต่ทำจิตให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัย กำลังจะไปไหว้พระพระธาตุเจดีย์พระโลกสารีริกธาตุ แต่โดน โคไปตายก่อน อยากโยมไม่เชื่อลองตายแบบนี้ดูสิ ไม่ไปสวรรค์ทุกคนเลย
หนาวครับ
ไม่ใช่อาตมาไม่ใช่เอามาล่อเอาสวรรค์มาล่อไม่ใช่นะ
เสียงเสียงหลวงพ่อก็ สั่นนะครับ
จิตมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อันนี้เป็นจุดรับดอกไม้นะครับ
ถ้าคนเราเลื่อมใสฉะนั้นเวลาดับจิตเนี่ยสำคัญมาก
มีมีทุกจุดนะครับ ผมถ้ามา ถ้ามาก็ไม่ต้องกังวลนะครับ
นางกีสาโคตกีเนี่ย
อาจจะไม่ต้องเอาดอกไม้มาเองก็ได้นะครับ
ชั่วขณะจิตมันมันเร็วมาก
ครับสามารถที่จะมารับ
เร็วยิ่งกว่าสายฟ้าแลบอีก
บูชาที่วัดได้เลยนะครับ
เอาจากมนุษย์ไปเป็นเทวดา ในส่วนการ เราทั้งหลายมาแล้วด้วยกัน
วันนี้เราจะเดินออกไป
พระพุทธธาตุเพื่ออำนวยหน้าที่พระธาตุพนม
ด้านนอกนะครับ
มานมัสการ มาทำบุญเรื่อง ศีลภาวนาที่เราสวดมนต์กันแล้วก็ทำใจให้เลื่อมใสถ้าแบบนี้เป็นบุญมากเลย เป็นบุญคุ้มที่เราเดินทางมานมัสการ
วันนี้บรรยากาศนะครับ ด้านนอกกำแพง
งานนมัสการพระธาตุ
ลาน
พระธาตุพนมแห่งนี้
ด้านหน้านะครับ
ดังนั้นก็สมกับภาษิตที่ได้ยกขึ้นว่าบูชาจะบูบุคคลผู้ควรบูชาอย่างสูงสุดได้คำว่าอุตมะนะได้
มา
เป็นความสุขความเจริญยิ่งดังนั้นขอให้พวกเราทั้งหลายที่มา นมัสการ หรืออยู่ที่นี่ก็ดีเดินทางต่าง จังหวัดมาต่างประเทศ
มาดูของค้าของขายกันนะครับผม
ถ้ามีจิตใจที่มาแล้ว ได้แสดงพระธรรมเทศนา
สวยงามนะครับ
ได้ปูชาคาถามาก็บอกว่าควรเสียเวลา
เยอะมากครับ
ขอให้ท่านทั้งหลายจงนึกถึงพระธรรมไตรคือพระพุทธประสงค์ แล้วก็ทำใจให้ใส ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะ
อันนี้ก็ ร้านแว่นตานะครับ
ที่เราวันนี้เพื่อเป็นบุญกุศล
แว่นตานะครับ รองเท้าครับ
เรา ตลอดจนตลอดคนรุ่น
อู้ไอติมก็มีนะ
บารมี ผมก็คือ
ขายดีจังเลย
เรา ลงไปตามที่
อ่า <coughs> น้องหนูแฮมสเตอร์นะครับ โอ้โหน่ารักเลยนะครับ นี่นี่นี่ หนูแฮมสเตอร์นะครับ กระต่าย เออน่ารัก น่ารักมากเลยนะครับ อืม พากันนอนแล้ว หนาวคงหนาวแหละ อืม ละดูแฮมสเตอร์นะครับ